สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องไอจังพาเที่ยวค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านนะคะ
ร้านอะไรคะ
ข้าวกับครอบครัว
ร้านนี้ร้านชื่อร้านอะไรเอ่ย ตำเพลิน
ตำเพอนะคะ ไปดิด้วย
อันนี้บรรยากาศร้านใช่ไหม ร้านเป็นร้านอาหารอะไรคะ
ร้าน
เป็นร้านอาหาร อ่า กับข้าวเป็นอย่างๆใช่ไหมแต่เขาขายเป็นลักษณะบุฟเฟ่ต์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หัวละเท่าไหร่คะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เก้าบาทตัดไปตอนกับข้าวมาแล้วค่ะ
โอเค อิ่มมากไหม
มาก
โอ้โห เยอะแยะมากมาย
มากมาย
อร่อยไหมคะ
อร่อย
จริงเหรอ สิบเต็มเท่าไหร่ ให้กี่ดาว
ร้อย
ฮะ ให้เท่าไหร่คะ
เต็ม
ให้เต็มสิบเลย โอ้โห อร่อยขนาดนั้นเลย ชอบเมนูไหนมากที่สุด
กุ้งกับอะไรอ่ะ
กุ้งเผา อ๋อ ปุ้งกุ้งเผากับปูอัด
แล้วก็เฟรนช์ฟรายแล้วก็
เฟรนช์ฟรายด้วย ยำด้วย
เขาเรียก
โอเค บ๊ายบายหน่อย
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย